สวัสดี FC ครับ อันนี้จะเป็นเวฟ 110i LED นะครับ ตัวใหม่เครื่องยนต์ใหม่ เรือนเร่งสังเกตนะครับ จะมีสายคันเร่งอยู่ 2 อันนะครับ รุ่นนี้นะ ดูดีๆ รุ่น LED ตัวนี้อันนี้จะเป็นปี 2011 ไมล์ดิจิตอลนะครับ ส่วนปีหลังๆมานี่สงสัยเขาประหยัดงบเป็นไมล์สายไปแล้วช่างมันนะไม่ต้องไปสนใจนะครับ เครื่องยนต์ตัวใหม่ท่อก็จะเป็นแบบใหม่เห็นไหมมีน่าจะเป็นแคสนะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ เวลาเพื่อนๆจะปรับตั้งสายคันเร่งนะเพื่อนๆต้องเปิดตัวนี้ก่อนนะเดี๋ยวมาให้ความรู้ก่อนนิดนึงตรงนี้ นิดเดียวนะสาระนิดนึงมันจะมีฝาครอบนะครับ ปิดตรงนี้เห็นไหม เวลาเพื่อนๆจะปรับเช็คตั้งสายคันเร่งอะไรมันจะมีฝาครอบอยู่ ตรงนี้มันจะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวนะครับ เพื่อยึดกับไอ้ตัวเนี้ย ใส่เข้าไปนะแบบนี้ เห็นไหมแล้วก็จะเป็นน็อตหัวเบอร์8หรือว่าเบอร์10ไม่รู้ ล็อกตรงนี้เวลาจะ service อะไรก็เปิดดูได้เลยนะครับเขาทำมาปลอดภัยนิดนึงนะครับ นี่จะเป็นหัวน็อตเบอร์8ใช้ตัว T นะครับในการขันให้แน่นเลยตึงๆก็พอ เวลาจะ service ก็ถอดน็อตตรงนี้ออก service สายเช็คสายคันเร่งเวลาใส่คันเร่งค้าง สายอะไรต่างๆค้างนะครับ ประมาณนี้ สายคันเร่งจะมีอยู่สองอัน ทางข้างล่างแล้วก็ข้างบนตรงนี้นะครับ เห็นไหมข้างบนตรงนี้ด้วย จะมีสายคันเร่งอยู่2อัน ชึบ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  เห็นไหม ก็เวลาใครจะตรวจเช็คก็ขันน็อตตัวนี้ออกได้เลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาหายอื่นในเมื่อเราจะตั้งแล้วก็เช็ค2ตัวเนี่ยก็ขันน็อตออกตัวนี้ อันนี้สมมติว่าเอาน็อต เอาตัวทีขันนะ ใช้ตัวทีประแจแล้วแหละหัวนี่เป็นหัวเบอร์8นะแล้วไม่รู้เหมือนกันว่า น็อตนี้เป็นน็อตเดิมหรือเปล่ารถคันนี้ก็ย้ำมาเหมือนกัน เปิดมาก็จะเจอแบบนี้เห็นไหมจะมีฝาครอบอยู่น็อตตัวเดียวนะครับอย่าลืมนะน็อตตัวเดียวเองไม่ใช่น็อตสายตัว นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ คันเร่ง เร่งได้เห็นไหม เวลาจะสวิตอะไรก็เช็คประมาณนี้เลยเห็นไหม เดี๋ยวบอกเทคนิคนึงนะครับเวลาเลี้ยวซ้ายนะครับเห็นไหมเลี้ยวซ้ายดูดีนะครับ เลี้ยวซ้ายค่อยๆเลี้ยวซ้ายดูแล้วสายคันเร่งไม่ตึงนะครับโอเคนะครับเช็คได้นะครับแบบนี้ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาดูสายคันเร่งเลี้ยวเร่งมีการดิ้นไหมไม่ดิ้นนะครับ ในกรณีที่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วเกิดอาการ เลี้ยวเร่งดิ้นอย่างนี้ครับอันตรายนะครับต้องรีบแก้ไขด่วนนะเวลาขี่รถไปเข้าโค้งแหกโค้งแน่นอนครับอันตรายครับก็ฝากเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้แหละครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะ เจอกันครับบ๊ายบาย